เดี๋ยวผมไปดูแล้วกันพี่สวัสดีครับ
อาสาสมัครว4หน้ากระทรวงพาณิชย์ถนนสนามบินว4ที่มีผู้บาดเจ็บเป็น บางคนคันที่15
ไม่เห็นคนเจ็บเหรอ เลยกันเลย พี่นัทสวัสดี พี่สวัสดี
พี่มีสิทธิ์ที่โรงพยาบาลไหนครับ พี่รู้มีพรบไหมครับ
สวัสดีครับ1533
ต่างคนต่างมองตามถนนไม่มีใครเห็นก็เราก็ชี้มามุมนี้คนแล้วก็บอก เขาบอกว่านั่งรอ
บุรพา41เป็น บุรพา41ว4เขตอาสาสมัครให้แก่หน้าตลาดบุญทรัพย์ถนนติวานนท์ว40ผู้บาด
เจ็บหนึ่งรายใช่ไหม
สาสมัครให้แก่หน้าตลาดบุญทรัพย์หน้าตลาดบุญทรัพย์ว40ผู้บาดเจ็บชลีกรุงเทพ1752
รีที่รับ80 533
กระแสข่าว01
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ไม่จอดข้างหน้าก็ได้ เพราะข้างหน้ามันเข้าไม่ได้ เลยไปไหนอ่ะ
ก็โทรหาเขา เขาไม่รับสายพี่ไง
อ๋อ รีที่รับ80 533
ชลีกรุงเทพทราบ
คนเจ็บนี่ขับมอเตอร์ไซค์เนาะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาจอดอยู่เขาจอดอยู่เขาจอดอยู่
เขาจอดอยู่ตรงนี้พี่ เขาจอดรอแฟนเขาทุกวันจอดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
พอดี
แล้วนี่มายังไงไม่รู้
ครับคือไม่
แล้วคนขับรถยนต์น่ะ
ฮะ
อ๋อพี่ขับเนาะ
คนขับคนนี้ไม่มีใบขับขี่
อืม
ต่างด้าว
ไม่ใช่ต่างด้าวไม่ใช่
ใจเย็นใจ
ไม่ได้ต่างด้าว
546 ระหว่าง
คนไทย
ไม่ใช่
คนไทยพอดีเขาขยับรถผมมาแล้ว
โอเคใจเย็นค่อยๆคุยกันเนาะค่อยๆคุยกัน
แม่ก็เอาบัตรประชาชนมา บัตร
รีที่รับ80 533
วชิระ8533
มันเติมว10ที่หมาย2ซอยสามเสน28องครักษ์13เป็นว40จยกับนั่งบุคคลเก็บจานอย่างไร ตะปูน408พญาไท22ว10เกิดเหตุเพิ่มเติมว0
กับตะปูน408ว10คดีว4ซอย3 7 28 1753ประชาชื่อ116ประชาชื่อ11ไว้ผ้าวงสว่าง19ตรวจสอบผู้ได้รับบาดเจ็บชลีกรุงเทพ1753
แหมเมื่อกี้ก็ไม่บอกจะได้ตามมา
ก็บอกอยู่ก็บอกไง
ไม่ได้ยินก็เห็นวิ่งกันไปแล้ว
ไม่ใช่เนี่ยบอกอยู่ในไลน์
อืม
แล้วก็บอกอยู่ตรงนู้นด้วย
อ๋อไม่ได้ยิน
แล้วเขาแกล้งว่าใน ตรงปากซอยเขาไม่แกล้งว่าในซอยโทรหา
อืม
คนแกล้งนู่น
<laughs> ก็ว่าเมื่อกี้ก็ผมเลยไปแล้ว
บอกเมียพูดดีๆด้วย แล้วพี่พูดกับหนูไม่ดีนะ อยู่นี่มา20 ปีนะอย่านะ
พูดทำไม
ใบขับขี่ก็ไม่มี เขาจอดอยู่เขารถจอดเขาจอดทุกวันมารับแฟนแล้วก็มันพุ่งอย่างเงี้ยแล้วเขาอ่านเขาปีนเข้าไปอ่ะ
ตะปูนไปส่งไหนอ่ะ ปลปอ๋อปลบเนาะ ไปปลบ
กำลังเคลียร์งานอยู่
ดี ไม่เป็นไร
น่าจะใช่เพราะว่าไอ้นี่เป็นเจ้าของรถไงเพราะไอ้นี่เป็นเจ้าของ
เจ็บไปแล้ว โอ้ย มาทะลัก
รีที่ละ80 533
วอลศูนย์13
ครับ
มาแม่